หมู่เดียวพอแกงเลยพี่น้องนี่ สุดยอด โอ้ย น้อง จักดอกเนี่ย จักดอกเนี่ย โอ้โห เห็ดหมู่ออกแล้วเด้อพี่น้องครับ รีบมาเด้อ ผมเอาหมดก่อนเด้ <laughs> พี่น้องครับ วันนี้พรานเห็ดพามาหาเห็ดครับผม เจอแล้วนี่ สามดอกครับ เห็ดหมู่เริ่มออกแล้ว วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกาครับ 2566 ป่าแตกเลยครับ เมื่อวานนี่คนเขามาเอา นู่นรอยเขางัดจนแบบ อื้อ อึกกระทึกครับ นู่น นั่นครับผม รอยเมื่อเช้านี่ครับ เขางัดไปแบบ โอ้ย ดูรอย รอยเขางัดเป็นเบืองเลยครับตรงนี้ เห็ดหมู่ครับ ช่วงนี้เห็ดหมู่งอกเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็สามดอกครับนี่ นี่ สงสัยมันเพิ่งงอกมาตอนช่วงมาช่วงบ่ายครับ เขาเอาไม่หมด เพราะว่ามันยังไม่งอกครับนี่ มันเพิ่งงอกมา เอา งัดเลยพี่น้อง มีเวลาน้อยครับ มาบ่ายแล้ววันนี้ เอา อุ๊บ โอ้ ขาอย่างยาวครับ ขายาวๆดี เสียงคนมาก็ตามตูดมาอยู่ครับ โอ้ กำลังพอกินนะครับ โอ้ สามดอกครับผม สวยๆเลย ไป ลุยต่อครับ เปล่ามาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้มาสองดอกนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายพี่น้องได้ดูครับ ไป เราไปหากันครับ ช่วงนี้ก็ได้กันทุกคนครับ แต่มาช่วงเช้าจะดีกว่าครับ เพราะว่าตามันไม่ลาย เพราะว่ามองไปจักอันไหนเห็ด จักอันไหนแดดส่องครับ แดดส่องพื้นมันทำให้ตาลายครับ มองเห็นเห็ดยาก แนะนำให้มาตอนเช้าเด้อพี่น้อง โอ้ นี่ทุกคนครับ เจออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่ กี่เก่าเขาครับ ดูรอยเขางัดดูนี่ งะ งะ นี่ ปื๊ด เมื่อเช้านี่ครับ มาไม่ทันเขานี่ ป่านี่เห็นว่ามาห้าคนก็ได้ห้าคนครับ เมื่อเช้านี่ แม่เฒ่ามาแบบว่าเห็นเขาเอาจนแบบเหลือใจเขา เขาได้หลายครับ เจ้าของมาไม่ถึงครับ โอ้ ขาอย่างยาวเลยน้อง ไป โอ้ ขายาวกว่าตะกร้าอีก เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ช่วงบ่ายก็งอกอีกครับ ดอกใหญ่เลย ว้า คือดอกยังใหญ่ ขายังยาวครับ พอได้ป่นแล้ว มาไม่พอ 20 นาทีครับ นี่ก็ได้หกดอกละ มันหมาน มันหมานพี่น้อง มาหาขี้เก๋าเขา แปลงนี้อยู่ติดถนนเลย ไป พี่น้อง นู่น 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 อยู่ข้างหน้าเลย มีจักดอก โอ้ ตัวนั้นกำลังแตกแล้ววะนั่น โอ้ อยากให้เห็นในกล้องดิพี่น้อง โอ้ อยากให้เห็นด้วยตาเปล่าเลยนี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ สอง สาม นี่อีกนี่ สี่ ห้า โอ้ ปึ๊บ โอ้ มันหมาน มันหมาน โอ้ ตกโป่งปวก บัวลวด เอาละ เอาละ ขายาวๆ อู้ พี่น้องครับ ไปต่อกันเลยครับผม เอา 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 ตะกร้าเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ สวยครับ สวย ตะกี้กำลังจะลุกไปแล้วครับ นี่ อยู่ข้างขาเลยครับนี่ นี่ นี่ สี่ดอกนู่น นี่ กำลังเกิดเลยครับ เดินข้ามไปตะกี้ดีไม่เหยียบครับผม โอ้ โอ้ย ดินแข็งคัก ปึ๊บ ปึ๊บ สี่ดอกครับผม ใส่ตะกร้าเลย ฟ้าว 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 พี่น้อง มันจะค่ำก่อน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปุ๊บ ว้า หัดตัว ดอกกำลังงามเลยครับ นี่ พี่น้องครับ เดินมาดูขี้เก๋าเขาเอา สามดอกครับตรงนี้ นี่รอยเขาเอานี่ เป็นเวิงเลยบริเวณนี่ ดูรอยเขากวาดออกครับนี่ สามดอกเลย เนี่ยขนาดขี้เก๋าเขา สามดอกเลยครับ โอ้ กำลังอ้วเลย สวยสวย เจอของดีแล้วครับ มาทีหลังเขา นี่ ตอนที่เขามาเอามันยังไม่งอกครับ สามดอกครับตรงนี้ นี่ สามดอก มีไหม นู่น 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 ทุกคน นู่นดอกหนึ่งครับ อยู่นู่น เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะ สามดอกนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็รีบมาหาซะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันวายก่อนเด้นี่ ขาอย่างยาว อื้อหือ ตัวปวกครับ ป๊าด ดูขาดู โอ้ย ยาวเป็นศอกครับ โอ้โห แหม พอเป็นเทียนแท่งหนึ่งครับ แหม แท่งละ 10 บาทเลยเด้อนี่นะ เทียนนี่ โอ้ จิเต็มตะกร้าแล้วทุกคน จิเต็มตะกร้าผมแล้ว ดูขาดู เอ้ย ขาอย่างยาว น่าจะ น่าเจอ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ขี้เก่าเขาเลยนี่ รอยเขาเอาไปเลยนี่ นี่ ขี้เก่าเขาครับ ปาด ปอดเป็นเขาฝังไว้ให้ครับ นี่ โอ้ ทุกคนครับ กำลังระดุเลยนี่ กำลังดันขึ้นมาครับนี่ นี่อันหนึ่ง กำลังดันดินขึ้นมาครับ สองดอกตรงนี้ ตรงนู้นนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนู้นก็สี่ดอก เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน นี่ เอา ดูขาดู อื้อ รอยหักครับ อู้ย เสียดาย อุ้ย แทงลึกๆกันนะ อื้อ แทงไม่ตรงอีก อู้ อื้อ โอ้ อยู่ในดินก็มีพี่น้อง โอ้โห งอกที่ขุดหาเอาเลยเหรอครับนี่ ตรงนี้สามเลยครับนี่ ยังไม่งอกขึ้นมาหมดน่ะ เดี๋ยว เอาดีๆ พูดนะ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้สี่ดอกเลยครับ เนี่ยยังไม่ขึ้นมาจากดินเลย หมอจะขุดเอาครับ เดี๋ยวจะนอนคอยเอาอยู่ตรงนี้แหละเด้อพี่น้อง คอยมาปลุกผมเด้อ มีอีกไหม ไป เอาอีกสี่ดอกข้างหน้าครับ ยืด ป่ะ ป่ะ พี่น้อง ดู มีแต่ขายาวๆ โอ้ย ถ้าได้มาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าเลยแหละผมว่านี่ มาทีหลังเขา งามครับ ช่วงบ่ายกำลังงอกครับผม เฮ้ย เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อน โอ้ ขายาวดีแท้ๆ ไหนล่ะ เว้นขึ้น โอ้โห ดูขาดอกนี้ครับ ป๊าด เป็นศอก ยาวเป็นศอกน้อง อืด ไป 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 มันสิค่ำ มันสิค่ำก่อน นี่ อยู่ตรงกลางร่องเลย โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง สองด้วย โอ้ กำลังแตกเลย โอ้ โอ้ นี่สามเลยนี่ อยู่ในดินนู่น โอ้ เป็นตามาส่องเถอะพี่น้อง เอา เอา แคะ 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 วันนี้ผมเป็นคนแคะเด้อวันนี้ โอ้ ได้ยินเสียงรากไหม ปุดโลด หัก ผมว่าแล้วครับ รากยังลึก อืด หมอจะบอกจกขุด นี่ ดูขาพี่น้อง ไหนล่ะดอกมัน นี่ ว้าว อู้ มันหมาน มันหมานพี่น้อง อุ้ย หัวหลุด ใส่หมวกให้มันก่อน โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย หมาน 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 สิเตรียมตะกร้าแล้ว ไป โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใต้กิ่ง เอ้ย เหง้ามันเลยครับ ปึ๊บ มา หนึ่งดอกครับ โอ้ นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ พอดีเลย นี่สองดอกครับ โอ้ มาอีกแล้ว มาตอนค่ำดอกสวยๆครับ อืด งาม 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 นี่ งาม หยดย้อย หยดย้อย โอ้โห สวยครับ ดอกอวบๆเลย มันหมาน มันหมาน ตอนบ่ายตอนค่ำก็ยังได้ส่ำนี้ครับ พี่น้องลองนึกดูว่าตอนเช้าที่เขามาเอานะครับ ห้าตะกร้านะ เขายังสิได้ส่ำไหน ห้าคน ห้าคนห้าตะกร้านะ คนละตะกร้านะ โอ้ย ต้องยอมเขาเลย นี่เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง นี่ ขี้เกาเขาเดี๋ยวครับนี่ นี่ขนาดผมพูดไปยกๆอยู่นี่นะ นี่ ผมพูดไปตะกี้นี่นะ ว่าพวกที่มาตอนเช้าเขาจะได้ส่ำไหนนี่ ผมหาเก็บเอาทีหลังเขานี่ ยังได้ส่ำนี่ ยังพอได้เก็บอยู่ เก็บตามขี้เกาเขา รอยเขางัดเป็นเวิงเลยครับ แถวนี้บริเวณนี้ ไป เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆครับ พอได้เก็บอยู่ดอก ดูตามของเก่าเขานี่แหละ ถึงไม่ได้เป็นที่ 1 ก็เป็นที่ 2 ก็ยังดีครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม กำลังบานเลย เจอหมู่นี่ยิ้มหวานเลยครับ นี่ ข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมไต่ดู โอ้โห พี่น้อง จักดอกเนี่ย จักดอกเนี่ย โอ้โห เห็ดหมู่ออกแล้วเด้อพี่น้องครับ รีบมาเด้อ ผมเอาหมดก่อนเด้ <laughs> โอ้ย วะวาบเลยพี่น้อง ได้แกงเลยครับ หมู่นี่ โอ้โห สุดยอด โอ้โห น้องครับ สุดยอดเลย อันนี้หมู่เดียวพอแกง โอ้โห กระเด็นตอนดิ <laughs> พุ่งเลยครับ หมู่เดียวพอแกงเลยพี่น้องนี่ สุดยอด มันมัน ตรงนี้อีกสองดอกครับทุกคน โอ้ บานเลย โอ้ แข้งขามัน อื้อหือ ป๊าดโธ่ สองดอกครับสวยๆ เต็มตะกร้าแล้ว ผมฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยู่ไกลครับไม่เจอญาติสักทีครับผม ผมมีวิธีแล้วนี่นะพี่น้องนี่ โอ้โหครับนี่ครับผม นี่ เก็บเห็ดนี่ไปกินครับ ยังไงพี่น้องก็มารวมกันหมดแท้ ผมรับรองได้เลยครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ ใครกำลังตามหาพี่น้องอยู่บอกผมได้เลยครับเดี๋ยวผมส่งเห็ดไปให้ครับผม รับรองว่ากินแล้วนี่พี่น้องกลับมาหาเลยครับ <laughs> หยอกเฉยๆนะพี่น้องหยอกครับหยอก ไปไป พี่น้องอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ โอ้โห กำลังงอกออกจากดินเลย อุ้ย แค่ขาขาดบ่ได้ขาทำพี่น้องเอาไว้ในดินเป็นเชื้อครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้พี่น้องนี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง สองดอกครับผมสวยๆ โอ้พี่น้องครับนี่อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ ดูรอยเท้าเขาเดินครับรอยตีนเขาเดินไปนี่ จะกับรอยไกลเป็นรอยใครหนึ่งจะรอยเหรอรู้นี่ เดี๋ยวงัดกันเลยครับดอกนี้ โอ้นี่อีกดอกหนึ่งครับ ทางกำลังเดินออกจากที่ออกจากไตพอดี เกือบจะโรยไปคือกันครับดอกนี้ โอ้โห สวยๆเลยครับ ค่ำแล้วพี่น้อง นี่คือที่สุดทางครับ อู้นู่นพี่น้อง นู่นครับนู่น โอ้ ว้าว กำลังบานเลย ตรงรอยเขาเหยียบพอดีครับ โอ้ นี่ โอ้โห จอดครับผม ค่ำแล้วครับ นี่ก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วครับ ไปดูไปอีกนิดนึงครับ จะได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยดูผลงานรวมกันครับ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้ พี่น้องครับ นี่กำลังกระดุเลยนี่ น่า <laughs> เอ้ย มีดูขาดู โอ้โห อวบๆครับ ตันๆเลยนี่ ไป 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 ปึ๊บ ไปละพี่น้อง เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับผม ผลงานของผมวันนี้ครับ ชั่วโมงกว่าๆครับ ไร่แปลงเดียว ไปเก็บของเก่าเขาครับ ถือว่าผลงานใช้ได้เลยครับ เต็มตะกร้าครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เห็ดงอกแล้วเด้อพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลานตาจ๋อง ป่ามะค่า แล้วก็เส้นหนองไม้ไผ่ครับ เส้นหนองตะไก้ไปหนองไม้ไผ่ครับ ยังไงก็ขึ้นมาหาได้ครับ ฟ้าวๆ เดี๋ยวมันจะวายก่อนครับผม คลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปครับ ผลงานของเราวันนี้ครับผม เอามาเรียงให้พี่น้องได้ดูกันครับ โอ้ ว้าว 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 ตะกร้าหนึ่งครับผม โอ้ ชั่วโมงกว่าๆครับ เห็ดกำลังงอกเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวๆครับ เดี๋ยวมันวายก่อนเด้อ